แค่ให้เวลากับเธอหน่อยเธอต้องการเวลาเสียใจ เอา หมอ ลงไปที่นั่นเราไปครับพวกมันเอาตัวเขาไปไม่ได้ ว้าว ครับ เหลือ เวลาเหลืออยู่30 วิ โอ้โห โอ้โห โอ้ยปืนปืนปืนอย่าใช้ปืน อย่าใช้ปืน อย่าใช้ปืนอย่าใช้ปืน อย่าใช้ปืน หมอ หมอ หมอครับ เอา
There's no one inside.
ไม่มีใครอยู่ในนั้นพวก
They took Zere and drove away.
มันเอาตัวเสียเลยไปแล้ว ครับ อ้าว ดีเลย โอ้ มืดแล้วด้วย
Shit! Brecken. Zere's been kidnapped.
เธอถูกพาตัวไปแล้วแล้ว พวกของเขาถูกเผา
His trailer's on fire.
นายเห็นไหมว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อนายไปทำให้ไร้โมโหนายเป็นคนบุกโรงเรียนนั่นเลย คนของเราคนเห็น อะไรบูปิง แล้วนั่นแล้วพาตัวเขา แล้วพาเขามาโดยมีชีวิตได้ยินไหม ครับแต่ first ขอนอนก่อน มันมืดแล้วจะไปตอนคืนก็เสี่ยงนะ ขอนอนก่อนครับ ก็เจอกันตอนเช้า
Until they find out who did it. Come here.
โอเค ออกไปหาเซเลไปช่วย หมอ โอเค ฮัลโหลโอ้ แลก กันไป ไอ้นู่น โอเคครับถึงแล้วนี่ ถึงแล้วนี่ เราไป รีบ เราไปรีบนะ โอ้
Brecken, the garrison's shut down. The doors are sealed off.
ประตูถูกปิดตายฉันไม่ คิดว่าจะสามารถเข้าไปได้
I don't think I can get in.
Find another way in then.
ไม่ทาง
Check the back.
ดูข้าง หลัง
Don't take any stupid chances.
แต่เสียงอะไร
Those bastards will rip you apart.
พวกเปรตนั่น
I found an entrance.
เจอทาง
I can't say it was easy, though.
ฉันกำลังเข้าไปแล้ว
I'm going in.
ว่าดี
Just keep your eyes open. Good luck in there.
ระวังตัวด้วยขอให้โชคดีในนั้น ถ้าจำไม่ผิดไอ้ตรงนี้ปะ นี่เจอละ โทรหาใครเอ่ย
Crane here. I could really use some GRE support right now.
นี่เคน ฉันอยากได้การสนับสนุน GRE จริงๆ ตอนเลยตอนนี้
That's too bad, Agent Crane.
นั่นแย่หน่อย นะเจ้าหน้าที่เครนนี่คือกระทรวงกลาโหม
This is the Ministry of Defense.
Fuck, what the hell's going on?
เกิดอะไรขึ้นกับ GRE
What happened to the GRE?
The global relief efforts position here has been
จุดยืน ของอะไร global
diminished. We are in charge now.
ในเรื่องนี้ได้ถูก
We have declared Harran a Code 1 target zone.
ลด ทอนลงแล้วเราเข้าควบคุมแล้ว
Wait, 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 wait. Just hang on. You can't just carpet bomb this place.
คุณจะ
There are still hundreds of innocent people in here.
มาปู พรมระเบิดในที่นี่ไม่ได้ นะ
Maybe thousands.
นั่นพันด้วยซ้ำไม่สำคัญ
Irrelevant.
เรากำลังทำ
We're doing this to protect billions of lives.
อย่างนี้เพื่อปกป้องชีวิตนับพันล้านพวกคุณน่าจะเข้าใจได้
Surely you can understand that.
Okay, just listen. There's this scientist in here named Zara, and he's been doing research on a cure, and he's really close.
เมื่อก่อน ในที่นี่ที่ เขา ทำงานรักษา
I've seen the research. If you bomb the city, just...
ถ้า
Acknowledged.
โอกาสที่นัก
The chances of one scientist in a wrecked city coming up with useful results are negligible at best, but
หนึ่งคนในเมืองที่ย่อย ยับจะสร้าง ผลลัพธ์ที่มีประโยชน์ นั่นอย่างมากที่สุด คิดว่า
you have 48 hours.
คุณมีเวลา 48 ชั่วโมง ครับ 48 ชั่วโมง เอาจริงนะ ตอนนี้รู้สึกว่าเสียงคอมมันเริ่มดังแล้ว จะไปทางไหนครับเนี่ยรีบเหรอ
Shit, it's broken. Maybe I can pry it open.
มันพัง บางทีฉันอาจจะงัดมันเปิดได้ แล้วก็โอ้สไลด์ลงนี้เลยเหรอ
And we're in.
อ๋อเสียงพัดลม ปิดเลยแล้วกัน ไม่ต้องสเตลอะ ลุยไปเลย ผ่าครึ่งไป หาด็อกเตอร์เซล่า เซลี ไม่วิ่งมา แน่ ฮันแน่ฮันแน่ฮันแน่โอ้ย เอ้ย เข้ามาเข้ามา เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย ว้าวโดนได้ไงโดนได้ไง ขอยาหน่อยครับ โอ้ แบต ถ่านไฟฉาย
Where are you, old friend?
เพิ่นยากเอ็งไปอยู่ไหน ฉับแรกไม่เป็นไรฉับต่อไป เปิดไม่ได้ด้วย
Brecken, I couldn't find Zere inside. The building looks empty, though.
ตึกนี้ดูว่าเปล่า
There's an underground level.
มีชั้นใต้ดินอยู่บางทีเขาอาจอยู่ข้างล่างนั่น
Maybe he's down there.
ชั้นใต้ดิน เบสเมนต์ ถึงตรงนี้น่าจะได้ใช้ปืน
I don't care if he's crazy or not. I just don't want him pissed off at me. Anybody here?
ถ้าได้ใช้ปืนก็หยิบมาเลย
Now you're just making me mad. They just killed him.
ไหนกันครับ โอ้ ไหนไอ้โพ ครับ อ๋อ ไม่โดนหัวก็ คือหลายนัดเลยอะถ้าไม่โดนหัว โอ้ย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  ว้า ถ้ามันไม่โดนหัวมันไม่ แตกอะ โอ้โหโอ้โห ความแม่นนี้มันอะไรกัน หยิบปืนไปด้วยไปขาย อยู่ไหนอะ เอาละ โอ้โอ้ บ๊ายบาย ไม่โดนหัวเลย อืม น่ะ เออ โอ้ ห่วย หมอครับ ไม่ออกก็ถีบซะเลย นั่นไกลนะ ไกล
Relax, Doc. It's me.
ใจเย็นหมอนี่ผมเอง นะ นี่เป็นเรื่องสำคัญฉันไม่ปลอดภัยอีกต่อไป เห็นได้ชัดเลย แต่การวิจัยของฉันจะต้องไม่ตายไปกับฉัน
You're not gonna die, Doc, but right now we have to get out of here.
ผม ไม่ตายหมอ
So please lower your voice.
ตอนนี้เราต้องไปเพราะงั้นช่วยลดเสียงลงหน่อยโอ้ เอาละแต่เข้าใจนะว่าการวิจัยของฉันมันต้องไปถึงมือดร.เคนเดมนั่นเป็นเหตุผลที่ฉัน มอบหอนั่นให้กับเจดไป ฉันรู้ว่าเธอบอกว่าเธอจะส่งมันให้แต่นางหนูอยู่ที่นั่นพอดีและตอนนั้นเวลาก็เป็นเรื่องสำคัญ
Doc?
ไฟดับ โอ้ใคร
So,
แล้ว
it takes no more than a false hope of rescue to loosen the
ไม่ต้องใช้อะไรอื่นจะ นอกจากความหวังความพร้อมที่จะถูกช่วยเหลือ
Hunt the Scorpion down, spare no resource.
ตามล่านางแมงป่องนั่นความอยู่ดี
With pleasure.
ครับ และสองคนนี้แหละครับ
These two,
เราควรทำยังไงกับมัน
what should we do with them?
นี่และฉันจะไม่บอกแก แกจะไม่ได้อะไรจากฉัน
I'm less concerned with making you talk, Doctor, than I am in preventing your escape.
ทำไมเองพูดอะไร โอ้
Sadistic fuck, he's an old man!
Give the doctor some first aid. And take her into the pit.
แล้วพาเครนไปที่สังเวียน สังเวียนอะไร
I found Zere, but before I could get him out of there, Rais ambushed us.
โอ้
Stand him up!
Oh shit. Doc.
You come to us like a snake in the grass. Here, in a city of lies. You are the biggest liar of them all.
เอ็มเป็นนัก
Talking about? Answer me, motherfucker!
Yes.
ใช่ จงเสียการควบคุมซะ
Lose control.
นั่นคือสิ่งที่พวกเองชาวอเมริกันทำได้ดีนี่นะ
If I
ถ้าข้า
Not bad.
ไม่เลวอ่ะ โอ้โห มันถีบยอดหน้า
Clear out the corpses.
เก็บกวาด
Leave
ปล่อยเคนไว้
Yes, sir.
ครับท่าน ไอ้สองคนที่โดนยิงก็แบบกูผิดอะไร เป็นลูกน้องไรไม่ปลอดภัยเลย ถ้าเป็นศัตรูก็ไม่ปลอดภัย เป็นลูกน้องก็ไม่ปลอดภัย เอาตัวรอดจากสังเวียนก็ โอ้ วาย มีอาวุธที่ดีกว่านี้ไหมครับเนี่ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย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  ประทัดมีดขว้าง เดี๋ยวอันนี้ดิ ว้าว <coughs> ขึ้นขึ้นขึ้น ตาม โอ้ยหมดแรงเลย โอ้โห โอ้โห เอา เอ้ยโอ้ยโอ้ย อะไรที่ดีกว่านี้ไหมเนี่ย มีอาวุธอะไรที่ดีกว่านี้ไหมมีพับก๊อตประทัด โอ้โห มันหลบได้ ว่าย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  เอ้ยว่ายว่ายว่าย วาบ มีด มีทำ มีดทำครัวมีดธรรมดา นานาก็เป็นอาวุธมีคม โอ้ย โอ้ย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  ว้าย ใช้อะไรดี ไม้หน้าสาม ฟาดโอ้โดนฟาดซะเอง โอ้โหโอ้ อืม โอ้ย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  อืม ถีบไปถีบไป เข้าไปนะเข้าไปในนั้นเข้าไป เข้าไปเข้าไป เข้าไปเข้าไป วาย อ๋อนี่ ฮัลโหลเหลือตรงไหนอ๋อนี่ เราเข้าไปเอา นอนลงก็ดี
Word of your feat here will spread. Such a shame you'll be a corpse by then. Is this your
นี่เป็นความพยายามอันอ่อนหัดครั้งแรกของเองที่จะควบคุมชะตาตัวเอง เครนน้อยเกินไปสายเกินไปข้าว่า ข้าเกรงว่าจะอย่างนั้น
Impressive.
น่าประทับใจสำหรับคนตายเดินได้ เจอตัวยากซะแล้ว นั่น ยากไหมล่ะโอ้ โอ้โหโอ้โหลุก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  วาย เจ็บ โอ้ย หิน วิ่งไหม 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 จะวิ่งไหม ว่าให้ ว่าไอ้ อ้าวชนไปดิ ชน ชนไป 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 โอ้ย เหลือทีเดียว เหลือทีเดียว โอ้ย โดน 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 โดนไหล โดนไหล โดนหยัง โอ้ เหลือนิดเดียว
You have provided some quality entertainment for my men. Too bad it's a one-time performance.
ขอยาหน่อยครับ
This will only prolong the inevitable. But try to make the best of it, huh? Let no one say I never gave you anything, Crane.
ใช่ เคยให้ แต่ให้นิดเดียว
Your skills no longer come as a surprise, Crane.
ทักษะของ เองไม่น่าประหลาดใจอีกต่อไปเกรน
The GRE selects its operatives well.
GRE เลือกเจ้าหน้าที่ของตัวเองได้ดี
Lower the platform.
หย่อนลงไป มันรู้ว่าเราจะเป็น GRE ตั้งนานแล้ว
Drop the weapon.
วางอาวุธลงซะ วางก็วาง
Chaos, Crane.
ความโกลาหลเคน
Chaos is the one true order of things.
ความ โกลาหล คือระเบียบที่แท้จริงของสิ่งต่างๆอย่าง
And to pretend otherwise is the sheerest folly.
หนึ่ง การแกล้งเป็นอย่างอื่นคือ ความเขลาอย่างที่สุด
Allow me to demonstrate.
Hassan, can you hear me?
Loud and clear.
Publish the file.
เผยแพร่ไฟล์ซะ
Right away, sir.
And there.
You maniac. You just doomed thousands of innocent people! That's what you get with your fucking chaos!
You don't know what was on that file, do you, Crane?
เอง ไม่รู้อะไร ในไฟล์นะจะไม่เขียน เองแค่พิสูจน์
You only point for me.
ประเด็นของ ข้าให้
The GRE plans to weaponize the virus,
ข้าเจียวไหนใช้ไวรัสเป็น อาวุธไม่ใช่ยารักษา
not cure it. They're only interested in profit,
พวกมันสนใจแต่กำไรเท่านั้นไม่มี
not saving lives.
ช่วยชีวิตคน
And by following their rules,
และโดยทำ ตามกฎของพวกมัน
you have become their trained monkey.
เองได้ กลายเป็นลิงที่ถูกฝึกของพวกมัน น่าสมเพชชะมัด
All right. Kill him.
เก็บมันซะ โอ้โห ไวอย่างว่าเขียน โอ้โหตัดไปเลย เปียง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  หมอครับ
Doc,
โดนแทง
come on, let's get you out of here. Crane,
ช่วยคนพวกนี้นะ พวกเขาไม่สมควรกับสิ่งพวกนี้ทั้งหมด
You, give me that torch.
พวกเขา ไม่ควรไปเจอพวกแบบนี้
What are you swine waiting for?
พวก เอ็งรออะไรยิงมันดี
I'm sorry, Doc.
ผมขอโทษนะหมอ ปาจู ได้วันแหลนนะ
Move it, boys, move it!
โอ้ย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  โอ้ยโอ้ย
Run.
โอ้ยโอ้ย โหยิง ยิงจัง โอ้โหหลบแบบดิจิตอลหลบแบบดิจิตอล โอ้โห RPG เลยเหรอ โอ้โห ไปแล้ว ไปแล้วครับอุ้ย โอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บโอ้ยเจ็บโอ้ยเจ็บ
Almost got me.
โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห เออ ตรงไหนอ๋อตรงนี้ โอ้อย่ายิงอย่ายิงอย่ายิง โอ้
Fuck.
โอ้โห โอ้โอ้โอ้ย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 มันยิงตูดมันยิงตูดโอ้ยโอ้ยมันยิงตูดมันยิงตูด โอ้ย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 อย่ายิงตูดอย่ายิงตูด อืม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 โอ้โหโอ้โหโอ้โห ตั้งกระสุนตั้งอะไร ไม่ได้ โอ้โหโอ้โห อย่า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  อย่ามาจับขา อย่ามาจับขา แล้วจับ แล้วน้ำมันขึ้นตอนไหนวะเนี่ย ทางนี้ เข้าทางไหนออกทางนั้นสินะ ขึ้นบนว่าจะลงล่างเลย ไปนี่ โอเค โอ้โอ้ โอ้เกรน จะกลายร่างเหรอเคน โอ้เหนื่อยเลย วิ่งไม่ออกเลย ฝากไว้ก่อนเถอะเดี๋ยวเจอกันใหม่ โอ้โหของหายหมดเลย รายงานตัวกับเบรคเคนซึ่งวิ่งบ่ได้
Sarah's dead.
เซรา ไปแล้วแล้วก็สลบ เข้าฉากคัตซีน
Oh, where am I?
ผมอยู่ไหน
I had to hide you at the pier.
ฉันต้องซ่อนนายไว้ที่ท่าเรือ
Half of Rais's men are after you.
คนครึ่ง หนึ่งของไรตามหานาย ไม่ว่านายจะทำอะไร
Whatever you've done,
ไว้
it's really put them on the warpath.
มันไป ยุ ให้พวก
I have to talk to Jade.
น้องคุยกับเจ สล่าให้งานวิจัย
Sarah, he gave her his research.
ของเขากับเธอ
She took it to Camden. Well, she tried to.
หรือเธอพยายามจะทำ
Camden radioed that Rais's thugs had found his lab.
เคเรนบอกว่า นักเลง ของไรเจอห้องแลบของเขา
So he flooded it with biters and barricaded himself in the middle.
เขาจึงโดนกระหน่ำ ด้วยพวกจอมกัดและขังตัวเอง
Now he's trapped.
ณใจกลาง
Then the connection failed.
จากนั้นการติดต่อก็
We haven't been able to raise him since.
ล้มเหลวเราไม่สามารถติดต่อเขาได้ อีก
I'm going after her.
อาจจะไปตา มหาเธอ
How is she getting in?
เธอเข้าไปได้ ยังไง
That part of town is sealed off.
ตอนนั้นของเมืองถูกปิดไม่ใช่เหรอ
There's a group called the Saviors that smuggles people through.
มีคนกลุ่มหนึ่ง ชื่อ กลุ่มผู้ช่วย
They have a den at Nico's bar,
ชีวิต พวกเขามี
the Cauldron near the highway.
ถ้ำที่ บาร์ของ นิ โค
The contact's name is Jenk.
Do you have enough runners to cover airdrops?
นายมีเพียงพอที่จะได้เก็บ
The airdrop stopped 36 hours ago.
เรื่องชูชีพหยุด
There won't be any more. We're out of time, Crane.
จะไม่มีอีกต่อไปเวลาพวกเราหมดแล้วเคน
Shit. All right.
ฉันไม่รู้ว่า จะแก้ไขเรื่องนี้ได้ไหมแต่
I don't know if I can fix this, but I'm sure as hell gonna try.
ฉัน เชื่อว่า
You know, most men in your situation would crawl into a hole and hide.
คนสนใจ นี่เลย
Hats off to you, mate,
ขนมลงไป ซ่อนตัวแล้ว
and good luck.
ขอยกย่องนายเลย
Hey, Crane, here's your gear.
นี่คืออุปกรณ์ของคุณเอา ไป
Best regards from Karim.
ขอแสดงความนับถือจากคาริ ม
Karim, huh? If you see him, thank him for me.
ฝากขอบคุณเขาให้ฉันด้วย คาริมอ่ะ มันส่งของมาให้โอเค เอา เมื่อกี้เราออกมาจากตู้นี้ใช่ไหมแล้วปิดไปแล้ว ก่อนหน้านั้น คลายหมดแล้ว ขายครับแล้วปุ๊บ โอเคก็สำหรับ คลิปในวันนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับผม ถ้าชอบกด Like กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วย สวัสดีครับ